เราไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ เราอยู่ของเราดีๆ ใช่ไหมตัวข้างหลัง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะน็อต NanoBreaker อีกแล้วนะครับ วันนี้เรายังคงกลับมาอยู่กันที่เกม Five Nights at Freddy's 4 part ที่ 2 ว่าง่ายครับผมที่ต้องกลับมาเพราะหนึ่งเลยที่เรารู้กันดีครับว่าแม้แต่คืนหนึ่งเราก็ยังเล่นไม่จบครับผมทำไม skill การเล่นในต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนี้ก็มาครับ ตามที่เราสัญญากันไว้หลังจากที่เราเล่นจบนี่ก็ไปศึกษาหาข้อมูลครับจากคลิปที่ตัวเองเล่นว่าเอ๊ะเราพลาดตรงไหนนะแหมเข้าใจละส่วนหนึ่งเลยคือเมื่อเราเปิดเสียงในหูฟังเบาเกินไปครับแต่ไม่ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวกับพวกฝูงหมีทั้งหลายเลยโอเคครับผมงั้นเราก็จะเปิดเสียงให้ดังๆครับแล้วก็เข้าไปเล่นผ่านคืนหนึ่งกัน continue ดิเฮ้ย โอเคครับมาให้หมีหลอกกันดีกว่าวันนี้ เวลาดีเลยครับจะ4 ทุ่มอยู่แล้วไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันต้องอัดดึกๆเฮ้ยเอาจริงๆโอเคครับผมคนอื่นเขาเล่น part หนึ่งเขาจบคืนหนึ่งกันหมดแล้วพี่น็อตยังจมปักอยู่กับ part หนึ่งขึ้นอ่ะไอ้แป๊บหนึ่งโอเคมือไปโดนครับผมระบบ concept เล่นยังคงเหมือนเดิมครับ control เป็นการเปิดไฟฉายครับกด shift เป็นการปิดประตูครับผมซึ่งคืนแรกเราก็เปิดหูฟังให้มันดังๆเข้าไว้ครับผมแล้วเราก็ค่อยวิ่งไปที่ประตูครับ โอเคครับแล้วเราก็ฟังเสียงก่อนอย่าง part แรกนะความผิดพลาดของพี่น็อตคืออะไรรู้ไหมคือพี่น็อตชิงเปิดไฟก่อนที่มันจะฟังเสียงนั่นแหละครับถ้าเกิดมีเสียงหายใจแล้วไม่ทันได้ฟังปุ๊บมันก็จะพุ่งใส่เลยเพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่มีอะไรก็พิงใส่อาชาอ่ะฮะอ่ะฮึอีไตโอเคครับเริ่มจะนอกเรื่องละสรุปว่าง่ายๆก็คือเราก็วิ่งไปทางซ้ายทางขวาครับสลับไปเรื่อยไม่ได้ยินเสียงหายใจเมื่อไหร่นะครับผมเราก็ปิดประตูอย่างนี้ จะมาเล่นกล้องทำไมโอเคครับผมว่าง่ายเราก็หามาดูพี่หมีครับผมอย่าให้ตุ๊กตาตัวเล็กมาเกาะแกะครับผมส่วนใหญ่เวลาที่หมีจะออกมาโหดๆนี่มาตี 3ตี 4ครับผมซึ่งแสดงว่าตี 1ตี 2นี่เป็นเวลาที่ฉลุยครับผมซึ่งเราจะทำอะไรก็ได้ครับผมหมีมันยังไม่ออกมาหรอกใช่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหลพี่หมีว่าไงเราไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เลยนะครับตกลงแล้วเนี่ยเรื่องราวของภาคนี้มันคืออะไรกันแน่ครับผมก็ไม่ได้มาศึกษาอยู่ดีครับผมรู้แค่ว่าไปดูเฉยๆว่ามันเล่นยังไงให้ไม่ตายแค่นี้ครับแต่ไม่ได้ศึกษาเนื้อเรื่องเลยครับผม มันมีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเหมือนอะไรสักอย่างเล็กๆนะแต่มันยังไม่ชัดขนาดที่จะเรียกว่าเสียงลมหายใจได้ครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ระวังระวังครับผมวิ่งซ้ายทีขวาทีวิ่งไปดูตรงกลางทีตรงกลางนี่เหมือนยังไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงนะเหมือนในคอมเมนต์จะบอกกันนะครับว่าคืน2ตรงกลางเนี่ยมันจะมีตอนมาคืน2คืน3ครับผมหมายความว่าพวกฟ็อกซี่อะไรพวกนี้จะมาครับผมซึ่งมึงมาซ้ายกับขวาก็จะแย่อยู่แล้วข้างหลังนี่ยิ่งไม่น่าไว้ใจเข้าไปใหญ่แถมยังจะมีตรงกลางอีกครับผมไม่รู้มันจะมาทำหอยอะไรโอเคครับผมเราก็ ไม่รู้ทำอะไรดีครับเวลานี้ก็ ดูรอบๆห้องครับผมนี่ก็เหมือนจะเป็นหัว RPG สักอย่างครับผมคงจะเป็นเด็กที่ติดเกม FPS มากครับผมมีหัว RPG อยู่ในห้องครับมีพัดลมม่วงๆกับหุ่นยนต์ครับผมซึ่งไม่รู้จะพูดทำไมครับไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย เย้ เย้ ไม่มีอะไรครับผม part ที่แล้วกลัวไปนิดนึงครับผม part นี้ไม่กลัวครับทำใจชิวๆสบายๆเอ๊ะต้องอธิบายก่อนนะใส่เสื้อตัวเดียวกันไม่ได้หมายความว่าอัดวันเดียวกันนะครับผมแต่ไม่ได้หมายความว่าซกมกนะ โอเคครับแค่เสื้อไม่เลอะเฉยๆโอเคครับตีสองฉลุยครับผมกลับมาหาอีกทีนึงพี่หมีเอียโอเคครับพี่หมียังปลอดภัยมีตัวอะไรมาหาไหม โอเคครับผมพูดถึงกระพริบไฟรัวๆนี่ผลเสียอะไรไหมเนี่ยหนอนนี่ก็อยู่ของมันไป ต่อพองก็ไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษครับผมเราผ่านคืน2ไปให้ได้แล้วกัน ไปมาตอนที่ฟังประตูนี่ต้องเป็นช่วงเวลาที่เงียบนิดนึงครับผมเพื่อฟังเสียงว่าเอ๊ะมันมีอะไรไหมเพราะถ้าเกิดไม่เงียบนะครับพูดอย่าง part ที่แล้ว สักพุ่งอดครับจบเล่นไม่จบเลย part 1โอเคมา ไม่มีอะไรนี่หว่า แสดงว่าผมต้องใช้เวลาชิวๆครับผมจนประมาณตี 3ถึงตี 4ครับแล้วเรามีทั้งหลายมันก็จะโผล่มาครับผมจากที่ผมดูนะตอนที่ผมตายแล้วทำไมอยู่ๆก็พูดเนอร์ขึ้นมาตอนที่ผมตายอย่างเงี้ยโอเคครับจากที่ผมตายเมื่อรอบที่แล้วนะครับที่ว่าหันมาหาไอ้ตุ๊กตาหมีตัวเล็กและหันไปอีกทีโดนไอ้ตัวม่วงๆหลอกครับผมน่าจะเป็นเพราะว่าผมไม่ทันระวังประตูซ้ายและประตูขวาครับทำให้เวลาผมหันหลังมาปุ๊บเนี่ยไอ้นั่นมันเลยวิ่งอ้อมหลังผม มาครับผมแล้วก็โดนหลอกครับตามที่เรารู้กันดีฟัง เย่ ไม่มีโอเคครับผมแล้วก็วิ่งมาข้างหลังโอเคโอเคอยู่ไหมไม่อยู่โอเคครับตี 3ละทางประตูขวาบ้าง โอเคครับพอเปิดเสียงนี่มัน เหมือนจะเป่าหูแล้วเลยโอเคครับโอเคเราอย่าใส่ใจนะครับผมเราไม่เกี่ยวข้องกันนะครับเราอยู่ของเราดีๆใช่ไหมตัวข้างหลัง ทำไมวะก็ศึกษาวิธีเล่นมาแล้วไงบอกว่าได้ยินเสียงหายใจแล้วก็ปิดประตูไงก็ปิดแล้วจะเอาอะไรอีก มันคืออะไรวะ ไหนบอกว่าคอมเมนต์จาก part ที่แล้วบอกจะมา turn pro ให้ดูไงมาโชว์กากให้ดูเฉยเลยว่าโดนหลอกตั้งแต่ตี 3ไอ้ part ที่แล้วยังโดนหลอกตั้งตี 4ตกลงนี่ level up หรือ level down วะเนี่ยโอเคครับผมไม่เป็นไร เรากำลังคุยอยู่เลยว่ารอบที่2ของ part ที่แล้วโดนหลอกตัวเดียวกันเลยว่าเราไม่ระวังด้านข้างหรืออะไรไม่รู้แล้วพอหันหลังแล้วกลับมาก็โดนมันหลอกแล้วเมื่อกี้ผมไม่ระวังทางไหนผมว่าผมได้ยินเสียงหายใจนะแล้วผมปิดประตูปุ๊บมันก็น่าจะจบนี่นาเลยผมไม่ได้ระวังทางซ้ายโอเคครับผมมาว่าแล้วก็ค่อยๆเล่นไปครับมันไม่น่ามีอะไรละ เราก็ต้องผ่านคืนหนึ่งไปได้ครับผมไม่น่าเชื่อว่าคืนหนึ่งมันจะเล่นยากมากมายขนาดนี้แล้วเราไปสัญญาครับว่าจะ turn pro ไม่จริง <laughs> ไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมาเลยสักนิดครับผมฝีมือคงกากถุยเหมือนเดิมครับ โอเคครับผมเราเริ่มเล่นมากไปแล้วเดี๋ยวมันจะหมั่นไส้ไอตัวม่วงๆนั่นจะโผล่มาอีกพูดถึงในไอตัวม่วงๆเนี่ยหน้าตาไม่คุ้นเหมือนในบรรดา 3-4 ตัวที่เล่นผ่านๆมาเลยนะ ถ้า 3-4 ตัวคลาสสิกก็จะมีหมีมีจิ้งจอกมีกระต่ายแล้วก็มีไก่แต่ตัวม่วงๆนะไม่รู้คืออะไรครับผม จะว่ามันเป็นผมรู้สึกเหมือนเป็น นกเหรอมันม่วงๆไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะไม่ได้ไปศึกษาดูอันว่าง่ายๆสรุปคือความมั่นใจในการฟังเสียงตอนนี้ก็ถึงได้ยินเสียงอยู่ที่หูแต่ก็ไม่จะช่วยอะไรได้เลยครับผมตกลงไอ้คนที่มาแนะนำบอกว่าให้ฟังเสียงดีๆนี่คืออะไรเนี่ยนี่หลอกกันใช่ไหมนี่หลอกกันใช่ไหม แป๊บนึงนะครับคนอื่นเขาขึ้น part 2นี่เขาวิ่งฉลุยเขาทะลุคืน3กันหมดแล้วนี่ part 2ยังคงวนอยู่กับคืน1อีกแล้วเนี่ยใครมันจะเล่นได้อึดอัดยิ่งง่ายขนาดนี้เนี่ยโอเคครับผมเชื่อผมจะต้องผ่านไปให้ได้เชื่อดิ เย้ เย้ เฮ้ยถุยชีวิต <laughs> ทำไมต้องมาเล่นอะไรซ้ำแซะอย่างเงี้ยวะเนี่ยแทนที่เขาจะวิ่งทะลุไปให้มันถึงสักสิ้นเรื่องใช่ไหมพี่หมีหันมาคุยกับพี่หมีก็ได้พี่หมีใจดี มาจ้องตากับพี่หมีก็ไม่รู้จะคุยอะไรครับผมโคมไฟ เห็นลางๆว่ามันคือโคมไฟ และคืออะไร สำรวจห้องแล้วกันช่วงนี้ ไม่มีอะไรเลยห้องมันก็เป็นห้องโง่ๆของเด็ก แล้วพูดถึงเด็กตัวแค่นี้ว่าตามตรงผีบุกทำไมหมีบุกทำไมไม่เข้าใจครับผมเด็กมันก็อยู่ของมันดีๆนี่นาใช่ไหม เขาบอกว่าเกมนี้จุดสำคัญคือต้องฟังเสียงให้ดีครับผมเราต้องระวังเสียงฟังซ้ายฟังขวาให้ออก เย่ ผมจะลองเงียบแล้วฟังดูนะ มันเป็นเสียงบางอย่างซึ่งไม่เข้าใจว่าคืออะไรใช่ไหมพี่หมี ขอลองฟังดูอีกรอบนึง ก็ไม่มีอะไรนะ เมื่อกี้ลืมยิงไฟต้องยิงไฟไล่ครับถ้าไม่มีเสียงอะไรให้ยิงไฟไล่เย้เฮเย้เฮ ใช่ไหมพี่หมี ไม่ไอตัวเล็กๆไม่ค่อยออกมาแล้วฮะไอปิกาจูตัวสีดำนั่นน่ะ เย่เย่สรุปคือเวลาตี 1ถึงตี 3เป็นเวลาปลอดภัยครับ safe zone เขายังไม่อันตรายเท่าไหร่แล้วผมก็จะอยู่เฉยๆจนถึงตี 3เลยแล้วกันดีไหมไม่ต้องวิ่งไปไหนไม่งั้นปวดหัวแย่ อันนี้รูปอะไรรูปหัวฟักทองช่างมันครับสนใจแต่หัว RPG เนี่ยครับผมไอเด็กนี่มันต้องบอกว่าเป็นเด็กที่ติดแลมโบ้มากแน่เลย ไม่มีอะไร แล้วเมื่อกี้ผมโดนหลอกเพราะอะไรวะผมก็ปิดประตูทันแล้วนะเอาจริงๆ มันมาจากไหนวะไอตัวเมื่อกี้เกมบั๊กเหรอไม่น่าใช่ฮะปิกาจูปิกาจูปิกาจูโอเคปิกาจูปิกาจูไอจูเอ้ยโอเคครับผม แค่ตัวเล็กๆแค่นี้ก็ทำเราตกใจได้ครับผมเพราะฉะนั้นไอตัวใหญ่นี่ไม่ต้องพูดถึงครับผมกรีดลั่นครับกรีดลั่นแน่นอนบอกเลยโอเค สัญญาว่าจะผ่านคืน2ไปได้ทำไมทำไม่ได้สักทีวะเนี่ยไม่ใช่คืน2สิคืน1ยังผ่านไม่ได้เลยโอเค ตี 3ละเวลาอันตรายละ แย่ Yeah come on girl come on bitch come eat me motherfucker โอเคครับผมสงสัยจะไม่มา เย่อีกแล้วเจอกันเริ่มชินแล้วนะ ไอ้ part ที่แล้วจำได้ติดตาตึงใจเลยครับหันไปคุยกับมัน จำได้แค่นี้สิหันมาอีกทีโดนแดกครับผมเพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดคำนั้นแล้วครับผมเพราะ เหมือนถ้าพูดไปโดนแน่ๆครับผมเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดครับเราจะสงวนคำพูดเอาไว้ ไม่มีเสียงอะไรโอ้เย่ โอ้เย่ มันมาจากไหนวะเย่ ซ้ายผ่านตรงกลางต้องวิ่งไปดูบ้างไหมผมก็ไม่ค่อยได้วิ่งไปดูเท่าไหร่เลย เย่ มาทางขวาก็ได้ เย้ ต้องเอาเสียงกบข่มขวัญเอาไว้ครับผมเพราะเรากลัว โอเคหายไปซะ โอเค เหมือนวิธีเล่นวิธีนี้จะถูกต้องครับผมไปถึงฟังเสียงเปิดไฟไปถึงฟังเสียงเปิดไฟไปถึงฟังเสียงเปิดไฟหมีจะไม่ออกมาครับผมถ้าเราเล่น step นี้วนไปเรื่อยๆเป็น loop เป็น loop เป็น loop นะครับหมีคงจะไม่ออกมาหลอกเราเท่าไหร่ใช่ไหมทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ครับผมมันจะกลัวเราหมดเลยโอเคครับผมต้องทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยจนถึงวัน ช่วง6 โมง เย่ เย่ โอเคครับผมหันมาอีกทีเย่แล้วก็ไปทางซ้ายอีกที เย่เฮ้ยทำไมรอบนี้มันปอดกันวันละรอบเมื่อกี้นี้มันเป็นอะไรมันถึงพุ่งเข้ามาหาผมใกล้จัง รอบนี้ไม่ทำอะไรผมเลยอะ ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจสักนิดเดียว ไม่มี ตี 5แล้วนะจ๊ะทำไมรอบนี้ฉลุยจังเลยแล้วดอกเมื่อกี้โผล่มาหลอกทำไมครับทำใจแป้วเลยนะ โอเคผ่านแล้วตัวเล็กๆไม่กลัวเอ้ยอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดครับเดี๋ยวมันพุ่งมาโอเคครับต้องพูดว่าเรากลัวครับผมกลัวตัวเล็กๆมากเลยครับผมกลัวจริงๆนะครับ เงียบโอเค6 โมง6 โมงสิจะลูกจ๋า6 โมงสิจะลูกจ๋าอยากขึ้นคืน2แล้วจ้า เย่เสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอยู่หลังบ้านโอเคครับผมหันมาหาไอ้ตัวเล็กตัวเล็กไปซะโอเคครับหันกลับมาตัวใหญ่ตัวใหญ่ยังไม่มาใช่ไหม6 โมง6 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 โมงดี6 โมง6 โมงดีรออะไรแล้ว รออะไรวะ6 โมงสักทีดี6โอ้ย โอเค ผ่านแล้วครับผม เอาว่าลองไป survey คืน2หน่อยแล้วกันครับผมเพราะเล่นคืน2ติดๆเลยกลัวจะไม่ไหวครับผม4วันก่อนที่จะถึงปาร์ตี้โอเคครับผมเราเข้าใจตรงกันนะครับ อ่ะ ยังต้องมาเล่นไอเกม8บิตนี่อีกเหรอ You know he hiding again ไหนก็รู้ว่าเขาซ่อนอีกแล้ว ใครซ่อนวะ <laughs> เกมนี้บอกตามตรงอย่างที่เรารู้กันดีครับว่าไม่รู้หอยอะไรจริงๆครับผมใครซ่อนใครเพื่อนฉันโอเคเข้าใจตรงกันเขาจะไม่หยุดเดี๋ยวกว่านายจะหาเขาเจอเนาะ โอเคครับผม ไปทางไหนก่อนดีอะสวัสดีครับพี่หมี พี่หมีสีไม่ค่อยเหมือนกับตัวที่อยู่บนเตียงเลย ทางนี้คืออะไร โอ้เดอทางนี้คือทางไหนทางนี้เหรอพูดถึงไอ้ม่วงๆนี่คืออะไรอะ ผมรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจอะเหมือนผมบอกตรงนะผมเคยเล่นทุกภาคแต่ได้ไม่จบสักภาคผมรู้สึกว่าไอ้หน้ากากม่วงๆเนี่ย หน้าตาเหมือนไอ้ตัวจิ้งจอกในภาค2อะว่าปะมันจะมีจิ้งจอก2ตัวจิ้งจอกฟ็อกซี่กับจิ้งจอกหน้าขาวที่มันจะเป็นโครงเหล็กอะใช่หรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็นว่าขอให้ไม่ใช่ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดมันมาแค่4ตัวก็อากระอ่วนจะแย่อยู่แล้วถ้ามาเยอะอย่างภาค2นะครับกรี๊ดตายครับผมไม่ต้องเห็นคืน3ครับคืน2ยังไม่อยากเล่นเลยโอเคครับผม ยังไงต่อไปทางนี้ใช่ไหมพี่หมีไม่แนะนำอะไรหน่อยเหรอ over there ไหนอะโอเค ดอกเล็กๆมึงยังจะเอาใช่ไหม Tomorrow is not a day พรุ่งนี้ก็เป็นวันอื่นโอเคโอเคโอเคครับผม จริงๆขึ้นคืน2ก็อยากจะเลิกนะ เลิกแล้ว Fun with Push Tab สนุกกับ Push Tab กด Control เพื่อเปิดไฟฉายแล้วก็เปิดไฟฉายเพื่อจะหยุดมันให้มันมาหยุดที่กากบาทเพื่อข้ามไป2ชั่วโมง Control เพื่อเปิดไฟฉาย อะไรวะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งน้ำตาไหลน้ำตาไหลแป๊บหนึ่งมันคืออะไรวะ โอเคครับผมมันบอกให้เราเปิดไฟฉายเพื่อให้มันเอากากบาทนี้เหรอ แล้วมันทำไมอ่ะมันจะมาหาเราเหรอ หรือเปล่าหรือว่ามันจะวิ่งมาหาตอนเราหยุดไฟฉาย ลอง60สิ ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆโอ้ยกระอักกระอ่วนกระอักกระอ่วนมึงจะออกไปโยกอะไรนักหนาเดี๋ยวกูตบดิ้นเลย โอเคครับผม ขอที่30 มึงไม่เล่นด้วยนะเป็น2ชั่วโมงที่ไม่น่าเสี่ยงจริงๆขอสัก25 20 20 20 20 20 20 20 20 2 ชั่วโมงกูสู้เองก็ได้ ไม่เอาครับไม่อยากเล่นด้วยแล้วครับ2 ชั่วโมงเดี๋ยวเราสู้เองไม่ต้องห่วง ไม่ต้องมาใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่คนละโลก โอ้น้ำตาไหลน้ำตาไหลจริงๆด้วย มันคือพุชแท็บใช่ไหม ไม่รู้จักกันดีกว่า โอ้ย too bad too good สิ โอ้ยโอเคครับผมสรุปคือ ไม่ต้องไปสนครับ คืน2ก็คืน2กับ2 ชั่วโมงก็2 ชั่วโมงสู้เองก็ได้ โอเคครับผมแต่บอกตามตรงว่าใจไม่ค่อยอยากไปขึ้นคืน2เท่าไหร่เลยอ่ะ เอาตามตรงนะ อ่ะไหนๆก็มาแล้วขอโดนหลอกสักดอกหนึ่งแล้วกันแล้วจะเลิก และถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อาจจะมี part 3เอาเป็นว่าถ้าความเป็นไปได้มันยังมีอยู่นะครับ แต่เอาตามตรงไม่ค่อยรู้สึกว่าอยากกลับไปเล่นคืน3สักเท่าไหร่เลย ไอ part 3คืน3มันนั่นแหละ ไม่รู้ว่ารอบเดียวจะผ่านหรือเปล่าด้วย เสียงระฆังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อบอกว่าเป็นเวลาเที่ยงคืนครับผมโอเคครับหันมาหาพี่หมี พี่หมี ยังไม่กี่โมงนี้ไม่น่ามีตัวอะไรออกมาหลอกเรา ไม่มีโอเคโอเคโอเคเหมือนคนบอกผมว่าคืน2หรือคืน3ตู้กลางต้องระวังให้ดีโอเคครับผมโอเคครับมีพลายกระซิบมาบอกมา เย้เย้เอ๊ะก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนี่นะ หรือว่าเรารู้สึกไปเองมันน่าจะประมาณคืน3สิ ยังไม่ถึงตี 1เลยออกแล้วเหรอไอตัวเล็กทั้งหลายเนี่ยอย่าหันหลังมาแล้วโดนอะไรหลอกนะ หลอกนี่เลิกเลยนะเลิกจริงๆนะบอกไว้ก่อนนะไม่แน่อาจจะไม่มี part 3นะถ้ามาหลอกกันจะจังๆเนี่ย โอเคครับ เวลาไปเปิดประตูนี่จริงๆอยากจะพูดมากๆนะแต่รู้สึกว่ามันต้องเงียบอะเพราะมันต้องฟังเสียงอะ นี่ก็เปิดหูฟังซะดังมากเลย โอเคครับผมหรือผมจะประสาทไปเองระวังข้างหลังไว้ก็พอครับซ้ายขวาน่าจะยังไม่มีอะไรรีบมาเท่าไหร่มีตัวเล็กที่เหมือนจะสตาร์ทไวเกินไปครับแต่ตัวใหญ่น่าจะยังไม่ค่อยรีบมาโอเคครับผม เรารอประมาณสักอีกสัก10 วินาทีเราวิ่งไปที่ประตูอีกรอบหนึ่ง1 2 3 4 5ไม่ท้อไม่รอถึง10อะ <laughs> ใจมันแกว่งแกว่งไงก็ไม่รู้ โอเคครับผมหันมาหาไอ้ตัวเล็กก่อนรอบหนึ่งโอเคไปไกลๆครับผมแล้วก็ไปทางขวาอีกรอบหนึ่ง เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรสักอย่างครับผมเหมือนกำลังถูกรื้อค้นอะไรสักอย่างเหมือนจานชามกะละมังถ้วยจานอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนั่นแหละครับผม ตี 2แล้วจ้ะตี 2แล้วนะตี 2แล้วนะได้ข่าวว่ายิ่งดึกยิ่งโหดใช่ไหมงั้นเราก็จะวิ่งครับมาราธอนอย่างเงี้ย เสียงใครเดินวะ เห็นอยู่มุมภาพเลยไปไกลไปที่ชอบที่ชอบนะที่ชอบไม่ใช่ที่นี่นะที่ชอบคือที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่เนี่ยไปร้านพิซซ่าที่เก่าเลย โอเคครับผมรู้แล้วว่าตี 2ก็ไม่ปลอดภัยครับเพราะถ้าเดินได้มันเดินมาแล้วครับจริงไหมพี่หมีครับพี่หมีช่วยผมหน่อยเถอะเห็นอะไรอยู่ข้างหลังพี่หมีช่วยตะโกนเรียกนิดนึงได้ไหมครับจะเป็นพระคุณอย่างมากเลย มึงอยากมาให้ได้เลยใช่ไหมฮะ ใช่ไหมพี่หมี พี่หมีช่วยหน่อยดิพี่หมีอย่านั่งเงียบๆได้ไหมทางขวา โอเคครับทางขวารู้สึกจะปลอดภัยครับเทียบกับทางซ้ายและทางซ้ายอันตรายกว่าเยอะประตูกลางมีอะไรหรือยัง โอเคประตูกลางน่าจะเป็นคืน3นะผมว่าไม่น่ามาในคืนนี้หรอกเชื่อดิเอาไปทางซ้ายอีกรอบนึง ไม่มีถ้าซ้ายโล่งนี่แสดงว่ามาขวาแน่ๆรู้ด้วยสัญชาตญาณเลย ไม่มา อย่ามาข้างหลังแล้วกันเย่ไปไกลอย่ากลับมาอย่ากลับมาอย่าซ้ายซ้ายอีกรอบซ้ายอีกรอบ โอเคโอเค โอเค เริ่มพูดไม่ค่อยออกแล้วมึงเอ้ยเริ่มพูดไม่ค่อยออกแล้วจ้า โอเคครับขวาปลอดภัยขวาปลอดภัยโอเคเรามั่นใจได้ไอตัวเล็กนี่ไม่ปลอดภัยแน่นอนครับแต่ขวาปลอดภัยไอตัวเล็กเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเลยครับที่จะให้ผมโดนอ้อมมาหลอกข้างหลังครับผมเพราะฉะนั้นก็ระวังมันให้ดีด้วยเหมือนกันครับ อีนี่ที่ก็เจอกันบ่อยจังเลยเจอจนชินแล้วเนี่ยน็อตอย่าเพิ่งไว้ใจจะไว้ใจเหมือนไอตัวเล็กครับไว้ใจเหมือนไอตัวเล็กเมื่อไหร่นี่โดนมันสอยแน่ๆโอเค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 ตี 3มานะตี 3มานะมันไม่ได้แดกเราแน่นอนเชื่อสิมันไม่แดกตี 4แล้วด้วย มาเป็นลูกเลยปิดประตูก่อนนะ โอเคครับเหมือนจะไม่มีอะไรละ แล้วก็ โอเค มาทางนี้ เย่ รู้เลยโอเคทางขวาอีกรอบนึง ถ้ากูปล่อยขึ้นเต่าได้กูยิงใส่มึงแล้ว เลิกครับเลิกเลยครับผมส่วนภาค 3จะมาหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งครับผมเอาเป็นว่า ภูมิใจแล้วครับที่เล่นคืน 1จบส่วนคืน 2ไม่จบไม่เป็นไรครับผมเราภูมิใจที่จบคืน 1แล้วกันเอาเป็นว่าก็ เราสัญญาว่าจะมา turn pro ให้ดูผมโปรแต่ part 1ครับ part 2ไม่ได้บอกว่าจะโปรครับผมโอเคครับผม ไม่ใช่บอกว่า part 1สิคืน 1โอเคครับลิ้นนี่พันกันมั่วครับเจอไอ้ไก่นี่รอตอนจบโอเคครับ ขอบคุณผู้ชม โอเคครับผมเรามาจบกันแบบเน้อๆดีกว่าขอบคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับที่ติดตามดูรับชมกันจนจบใครดูจบและชอบกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เมื่ออยากบอกอยากคุยเชิญคอมเมนต์ด้านล่างใครอยากแชร์เพื่อนดูนะครับผมแชร์อยู่ข้างล่างคลิปหรือก็อยู่ข้างบนไปใครยังไม่ได้กด subscribe หรือติดตามนะครับอยู่ปุ่มสีแดงข้างล่างคลิปนะครับกดซะนะครับพูดเน้อๆไปอย่างนั้นแหละครับผมเพราะอยากจะแชร์ให้มันจบไวๆโอเคสวัสดีครับโจ